เขา ยามบ่ซื้อเลขเขา ที่ซื้อทองนอง
สาม เก้า สังขาอวิสจิตาปริตังนันตุสักเกกาเมจะรูเปเกสิขะรัตเตจันตาเกเกวิมาเน ทีเประเทจกาเนตรุวนะคาเนเกหะวัตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาจ
ยามเขาซื้อน้ำเลขบ่เขา ยามบ่ซื้อเลขเขา ที่ซื้อแน่ก็อั้นบ่เอาซ้ำ หัวใจเครื่องกูบ่เอาดอกออกซ้ำ เขาถือมาแปดงวดกูเห็นงวดได้บ่เขางวดนั้น บัดกูเศร้าซื้อน้ำเขาอีกแล้วอาจารย์น็อตนะครับ กะเลขงวดเมื่อกี้มันเขาหลุดเนาะครับเนาะมันเขาแค่อ่าห้าสี่สี่เนาะก็คือถ้ามันออกสี่หาอยู่คู่หลังเนี่ยเขาก็จะได้กันหลายอยู่ผมมั่นใจว่างวดเมื่อกี้คนจะซื้อสี่หาหลายแต่ก็คือผมมาถือได้ย้อนคำที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เนาะ คือสิ่งที่เขาแม่นตอนนี้ก็เป็นเลขวิ่งที่แม่นที่สุดเลขวิ่งเราสิบสามงวดนับตั้งแต่หนึ่งกรกฎามาเนี่ยสิบสามงวดเราหลุดเพียงงวดเดียวก็คืองวดหนึ่งพฤศจิกาคือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
นะครับ เกิดอยู่สม
งวดนั่นแหละที่ดังแล้วก็ด่าเขาด่าพ่อด่าแม่ยันนะครับงวดนั้น อาจารย์นอตีมุดขี่ได้งวดเขาว่า งวดนั้นกับศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่เขาแต่หลังจากนั้นเลข ผมมามีสี่มันกับมีสี่มีเจ็ดกับมีเจ็ดแล้วกลับมาดังอีกครั้งกับเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเนาะที่บนรางนะครับเนาะ บนรางงวดนั้นมีไผถือเก้าหนึ่งน้ำบ่เนี่ย ถือว่าโอ้ คนถือกระไรอยู่เนาะนี่นะครับเนาะแต่หลังงวดนั้นก็ถือว่า กลับมาดังอีกครั้งแล้วก็ดังที่สุดคนก็ถือหลายครับในบ่ผู้มีดวงเพิ่นก็ถือน้ำผู้บ่มีดวงก็ได้แต่เบิ่ง เห็นอยู่ว่าแม่นว่าเห็นเด้แต่ว่าบ่ซื้อนะนะครับบัตรกูซื้อน้ำสุยซ้ำนะกูซื้อสี่ห้าออกสี่สี่อืม เห็นแล้ว เออ ซื้อเจ็ดเก้าออกเจ็ดห้าที่งวดนั้นอาเจ็ดหนึ่งบักคักตีบ่ออกออกเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดมาสองตัวเนี่ยงวดนั้นงวดกี้กับสี่มาสองตัวนะครับเลขวิ่งเข้ากะสิบเจ็ด มกรานี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าครับเลขเขาก็ยังยืนยันว่าเป็นเก้าคือเก้านะครับเขาจะมัดเก้ายังก็ได้เขาจะรูดเลยก็ได้นะครับเนาะตัวจอเขาจะมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองนะครับอ่าสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าหนึ่งหกนะครับ ผมแชร์กันเด้อ ทองนอง
สาม เก้า สอง
ครับมันตรงกันที่เก้าสองเนาะอ่ามันตรงกันผมก็เลยว่า เขาก็จะมันจะคล้ายๆงวดเก้าหนึ่ง งวดเก้าหนึ่งนั้นเราจุดธูปได้ห้าหนึ่งเก้านะครับงวดสิบหกตุลาเอ้ยสิบหก เก้าหนึ่งงวดไหนนะสิบหกตุลาป่ะ
หกตุลาไหมครับ
หนึ่งธันวามั้ง
หนึ่งธันวาหนึ่งธันวาครับ
เออหนึ่งธันวาป่ะโอ้หนึ่งงวดหนึ่งธันวาน่ะเขาจุดธูปได้ห้าหนึ่งเก้าแล้วเลขชุดเขามีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปดมันชนกันเก้าหนึ่งเขาก็เลยพากันถือหลายนะครับ อาจารย์ถือลอตเตอรี่งวดนั้นก็เจ็ดสิบห้าใบแม่นบ่ล่ะได้เงินแสนกว่าบาทนะครับบัดที่นี่งวดงวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้ธูปก็ตรงกันในธูปมันเจ็ดสี่ห้า เลขชุดเฮากับมีสี่สี่ห้าเนาะมีสี่ห้าแต่ถามว่าสี่ห้ามันออกบ่มันมาสองตัวเลยเด้แต่มันไปอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้เงินนะครับห้าสี่สี่ถ้ามันเป็นห้าสี่ห้านี่รวยอยู่ในคลิปเนี่ยผมกำลังถีบบินแล้วนะครับ
ย่ายย่ายถือรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวหาที่หา
หกสองห้าห้าสี่เออสี่เอาก็เลยนั่งลงมาเนี่ยว่าแมนนะครับ นึกว่ามันมีแค่หาสี่แต่จบเลยเนาะ โอ้ยปูเห็ดคักเฮดีงวดเมื่อกี้นะครับก็เลยงวดนี้ไปขอแล้วไม่แล้วเราบอกว่าถ้าจะมาเก้าสองหรือเก้าหนึ่งนี่ขออยู่คู่หลังเอออีหยังก็ได้โตนานะแต่ว่าให้อยู่คู่หลังไว้โมแมนเอาเก้าสองเจ็ดจังสิว่าเอาเด้ มันถือว่าได้เงินอีกนะครับเนาะ มันถือว่าได้เงินแต่ว่าก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าผู้ใดรูดได้ก็รูดนะครับน้องผู้ใดมักหยังก็ได้มักเก้าศูนย์บอกก็ได้มักเก้าสามเก้าสี่ได้หมด หรือเก้าห้าเนี่ยตัวมันดังๆก็ได้หมดเพราะว่า
เราบอก จ่ายหนังปิดแฟลชกันนะ
มันอยู่ติดเก้าเฮ้านะครับปีนี้กับเป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่นะครับคนจีนเขาก็มังกรแต่ไทยเนี่ยเป็นงูใหญ่งูใหญ่ก็คือเหล็กเก้าอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวต้อง
แม่ปิดแฟลชนะครับปิดแฟลชไอ้โทรศัพท์ปิดไฟนะครับ
แม่เปิดแฟนบ่ แม่ที่โบกสิได้ป่ะเนี่ย
ตาคือว่า
อ่ะ บัดที่นี่ เลขงวดนี้นะครับมันมีปัญหาหนึ่งก็คือว่ามันซื้อบ่ได้ดอก ได้แล้วลอตเตอรี่เขาเก่าลอตเตอรี่แล้วกันถือก็คือรวยไปเลย เออ คันบ่ถือก็คือบ่ถือนะครับเพราะว่าเขาจะรวยนี่เขาต้องถือรางวัลที่หนึ่งได้หลายคนบอกว่าอยากเหมือนหนีแต่ว่าซื้อเก้าบาทบ่เหมือนได้หนี
ตัวรอดไหม ตัวรอด
เก้าก็ยังหลายเลยผู้ลางคนห้าบาทตัวแถมบ่สิบบาท เขาก็เลยต้องเอาลอตเตอรี่ครับติดไว้น้ำเมื่ออย่างเห็นบ่งวดปีออกสี่ปีหกน่ะ ลูกศิษย์ผมก็ถือรางวัลที่หนึ่งหกล้านแล้วก็งวดหนึ่งกรกฎาคมก็สิบสองล้านเห็นบ่เพิ่นกับพากันเหมือนนี่เพิ่นเหมือนนี่ย้อนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้นะครับเนาะอ่า วันนี้ก็ขออวยพรให้ในนี่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ วันนี้อาจารย์ก็จะบ่เว้าหลายอาจารย์บ่ไปน้ำเบิงเวลาไปน้ำเอามีไผเล่นเล่าเล่นน้อยบ่ตำรวจนี่ก็หนึ่งเก้าหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะตำรวจนะครับอ่า แต่ก็คาบงูใหญ่คาบงูกับเก้าเก้าเจ็ดมูนี่นะครับเนาะกะแต่การนี้เขาจะซื้อเก้าสองเนี่ยเขาก็ต้องระวังคืองวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ผมฟันทีสองมันอาจจะหมายถึงทีสองโตก็ได้เลยเป็นทีสี่งวดนี้เก้าสองอาจจะซื้อเก้าเก้าไว้นะ ว่าไม่ว่าเป็นหยังดอกเก้าเก้ามันว่าอันนะ อาจจะซื้อได้ตัวเดียวนี่แหละเฮ้า เลขที่บ่บ่อันก็จะเห็นเมื่อคืนนี้เก้าหกเก้าเก้าเก้าที่บ่อันนะเก้าสองนี่ก็บ่อันแต่จ่ายครึ่ง นะครับจ่ายครึ่ง อาจารย์บ่ได้เต็มจักหม่องนะ งวดนี้ได้แต่ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ก็ได้ว่าหลายเพราะว่าซื้อบ่ทันเขา ครับซื้อบ่ทัน ก็คิดว่าซีคู่นี่อย่าตัดออกผู้ใดตัดออกออกตัวนั่นแหละเด้ออย่างที่งวดที่ผ่านมาผู้ลางคนบ่ถึงยอดตัดออกนั่นแหละนะครับเนาะ เลขอ่ะมันมีแต่ตัวเก่าผมก็เลยให้ตัวเก่าวนไปวนมา เพราะว่าซีซีกับหัวก็ออกไปที่คิดว่ามันจะออกอีกแม่นบ่ล่ะครับอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาไหว้ปูไหว้ปูแล้วก็จะพาเปิดดวงให้จะได้เดินทางกลับนะครับเพราะว่าใส่เวลาบ่โดนสิบนาทีมื้อนี้
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวไหว้ปู่ ไหว้ปู่ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเด้อ
มีไผถามหยังบ่ บ่มีเนาะครับเนาะ รอเคาะตะหัวเนาะเดี๋ยวจะพาเปิดโชว์ให้แล้วกะ วันที่สิบหกสามทุ่ม หน้าจอไพ่หน้าจอมันแล้วก็เข้าเบื้องไล่โซดขอขมากับน้ำอาจารย์จะได้มีโชคมีลาภครับเวลาขอปูก็บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ไปน้ำนะครับอย่าไปขอซื้อๆหน้าปูเพิ่นจะบ่หูได้ว่าไปซอยไผนะครับเนาะ แล้วก็ผมคิดว่างวดนี้ เลขผมมาเพราะว่าผมป่วย ป่วยมาตั้งแต่สิ้นปีเท่าเดือนนี้ท่านในเศร้าอยู่นะครับเนาะการอาการยังสี่ถ้าไผที่ติดตามจะหูเลยว่าเลขมันจะมาอาจจะบนล่างนะครับอาจจะชุดใหญ่ไฟกับพริบแล้วก็ ปูก็จะคาดคนตอนนี้คนที่ซื้อน้ำนี่คือคนที่ศรัทธาเท่านั้นนี่คือยังเฮาเหลือถือเลขว่าถือเฮากับมาไหวคือเก่านั่นแหละปูเลยสิให้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไหวปูนะครับเด้อ
ดีเลยนะครับเด้อ
อ่าเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อานันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อานันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อานันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลมาเลขที่ขอออกพรนะครับเด้อ ผู้ใดอยากถ่ายรูปยังมาตั้งแถวสองแถวเลยยังถ่ายรูปเนาะนะครับ ปริตวานะเมตังสะเมตตาปะทันตาอวิจิตจิตาปริตังปนันตุสักเกกาเมจะรูเปเทสิขะรัตเตจันตะเทวิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนะคาเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาจละทละวิกเม ยะขะคันธปนาคาติทันตาตนิกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโรอายัมมทันตาธรรมัสสวนกาโรยัมทันตาธรรมัสสวนกาโรยัมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สหัสเนโตเตวันโตทิปะสุขินิโสทายุเมตัจจะมหาลาโภ ปิโยนาคขันธวิตังนะมะสุมาหิ เดี๋ยวแม่งวันเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ได้นะครับเตรียมตัว
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์นะครับเตรียมกระเป๋าเลยนะครับ
ครับขอได้ครับอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมยางเข้ามานะครับให้ช่องว่างเนี่ยอาจารย์
ถ่ายภาพแล้วกลับมาใหม่นะครับถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ
ตรงนี้นะครับยืนนี่อาจารย์ที่ยาง วนไปหมดแล้วครับ ครับครับเดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ต้องคนก่อนคนนะครับเด้อ
ถ่ายรูปค่อยวนมานะครับ
ไม่ยี่ผายพี่ก็ได้เลยครับไม่ต้องยางเข้ามานะครับอาจารย์
ในทุกคนนะครับไม่ต้องเบียดกันนะครับในทุกคนครับ
ไม่แย่กันแล้วไม่ติดลมนะครับ
งานบ่ได้ก็เป็นยังไง
แม่ต้องจุดที่นี่
ได้ขวาออกได้แล้วครับเด้อ
ครับต้องจุดที่นี่แม่ต้องจุดที่นี่ครับ กฎกติกาครับ ไหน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  เก้าเก้าบน เก้าล่าง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เฮ้ยเฮียเบาจากเฮียดังเนี้ย เก้าสอง บอกบอกเลย ใช่ครับคนออกครับ
ได้ขวาออกได้เลยนะครับ
อ๋อนี่เลยครับ
ไหนเนี่ยถ่ายรูป
อันนั้นอันนั้นแฝดอันนั้นฝาแฝด อันนั้นฝาแฝด เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เคยไปครับไม่เคย
ได้ขวาออกได้เลยนะครับเนี่ยเด้อได้ขวาออกนะครับ
ก็
ได้ขวาออกนะครับ
จ้าขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
อย่างที่แล้วก็ได้นะ เอาให้หน่อยได้ทุกตัวเลยค่ะ เอา ห้าได้ทุกตัวเลยค่ะ